มาพบกันในคลิปนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แบบอย่างการทำความดี ในเรื่องแบบอย่างการทำความดีก็จะมีเรื่องของผู้ที่กระทำความดีเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่สาม รายด้วยกันคือ หนึ่ง พระโสณโกริวิสะ พระโสณโกริวิสะเดิมชื่อโสนะ เกิดในตระกูลเศรษฐีเมืองจำปาแคว้นอังคะ มีลักษณะพิเศษคือมีฝ่ามือฝ่าเท้าที่อ่อนนุ่ม มีขนอ่อนขึ้นที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าของท่าน พระเจ้าพิมพิสาร ทรงสดับถึงลักษณะพิเศษ จึงรับสั่งให้โสนะเข้าเฝ้า ซึ่งในการเข้าเฝ้าในครั้งนี้ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย และได้ฟังพระธรรมเทศนา เกิดความศรัทธาและขอบวชเป็นภิกษุ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วยความเพียร เดินจงกรมอย่างหนัก จนเท้าแตกเดินไม่ได้ ท่านจึงใช้วิธีคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสอง จนกระทั่งเข่าและฝ่ามือทั้งสองแตกอีก แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรม ทำให้ท่านเกิดความท้อแท้ พระบรมศาสดาทรงทราบ จึงเสด็จมาประทานโอวาทด้วยอุปมาเรื่องพิณสามสายว่า สายพิณเมื่อขึงหย่อนเกินไป ย่อมส่งเสียงไม่น่าฟัง เมื่อขึงตึงเกินไป ก็ขาด และไม่อาจส่งเสียงได้อีก ฉะนั้น เพื่อผลอันดีที่สุด ควรขึงให้พอเหมาะ จากส่งเสียงอันไพเราะ ท่านโสณโกริวิสะ ได้ปฏิบัติตามพระโอวาทที่ทรงแนะนำ คือปฏิบัติพอเหมาะพอดีตามทางสายกลาง ไม่ช้าก็สำเร็จพระอรหันต์ คุณธรรมที่ได้จากการศึกษา ประวัติของพระโสณ โกริวิสะคือ หนึ่ง ความเพียร คนที่มีความเพียรย่อมประสบความสำเร็จได้ สอง ความพอดี การกระทำทุกอย่างควรปฏิบัติตามทางสายกลาง ไม่มากไม่น้อยเกินไป อันนี้เป็นคุณธรรมของพระโสณโกริวิสะ ต่อไป อย่างที่สองคือสมเด็จพระสังฆราชสาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราช สาเป็นสังฆราชองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงครองวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระองค์ประสูติที่นนทบุรีเมื่อ พ.ศ. สองพันสาม ร้อยห้าสิบหก ต่อมาบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อชันษาได้สิบสี่ปี ได้เข้าแปลพระปริยัติธรรมเป็นครั้งแรก แปลได้สองประโยค พระองค์ถวายตัวเป็นศิษย์อยู่ในสำนักของรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ยังทรงเป็นสามเณร และศึกษาพระปริยัติธรรมจนชันษาที่สิบแปด ทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้ง ทรงแปลได้เก้าประโยค และเป็นสามเณรองค์แรกที่ได้ปริญญาเก้าประโยค ในสมัยรัตนโกสินทร์ พระองค์ได้อุปสมบทที่วัดราชาธิวาส เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาได้ลาสิกขา ไปเป็นฆราวาส รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้อุปสมบทใหม่ และเมื่ออุปสมบทแล้ว ทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้ง ทรงแปลได้ทั้งหมดเก้าประโยค จึงมีผู้ถวายสมญาว่าสังฆราชสิบแปดประโยค ผลงานของท่าน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎก สมเด็จพระสังฆราชสาได้ร่วมสังคายนาด้วย สมเด็จพระสังฆราชสา ทรงนิพนธ์หนังสือเทศนา และยังมีงานแปลพระสูตรและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผลงานของพระองค์ยังคงใช้ในการเทศนาและศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุและสามเณรมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระสังฆราชสา สิ้นพระชนม์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สิริพระชันษาได้ แปดสิบเจ็ด ปี ตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชนหลายด้าน เช่นความเพียรพยายาม ความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรม สำหรับคนที่สามได้แก่พระอาจารย์เสถียรโพนันทะ อาจารย์เสถียรกมลมานเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บ้านบริเวณตลาดเก่าเยาวราช อำเภอสัมพันธวงศ์ กรุงเทพ บิดาเป็นชาวจีนชื่อนายตั้งเป้งทง มารดาชื่อนางมาลัย เรียนหนังสือระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนราษฎรเจริญ และไปเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุข อาจารย์เสถียรเริ่มมีจิตใจโน้มเอียงไปทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย เช่น ชอบวาดรูปพระพุทธเจ้า ชอบเล่นแต่งกายเป็นพระจีน เป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชอบซื้อหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาอ่าน มากมายจนเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายาน เริ่มเขียนบทความลงในหนังสือธรรมะ และเริ่มแสดงปาฐกถาในที่ต่างๆตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นโพนันทะ แปลว่า ผู้มีความพอใจในการตรัสรู้ โดยมีความประสงค์ให้ใกล้ชิดกับพระศาสนา และอุปสมบทที่วัดกันมา ตุยารามเป็นเวลาเดือนเศษ ได้ลาสิกขาไปเป็นอาจารย์ในมหามกุฏราชวิทยาลัย ท่านถึงแก่กรรมเมื่ออายุ สามสิบแปด ปี ได้ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธที่ดี และเป็นแบบอย่างที่ดี คือสนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ พระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี สมควรได้รับการยกย่องเป็นชาวพุทธตัวอย่าง อันนี้เป็นทั้งสามท่านที่กล่าวมานะครับ ต่อไปเราจะไปพูดถึงเรื่องของชาดก ชาดกคือเรื่องเล่า ในพระพุทธศาสนา เรื่องแรกคือจุลเศรษฐิชาดก หรือเศรษฐีหนู ครั้งหนึ่งในอดีต มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ที่สามารถพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ วันหนึ่งเศรษฐีผู้นี้นั่งรถม้าผ่านมาเห็นหนูตายตัวหนึ่งบนถนน ได้กล่าวว่า ใครมีปัญญาย่อมสามารถนำหนูตัวนี้ไปเป็นทุนทำการค้าให้เจริญรุ่งเรืองได้ ชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งได้ยินเศรษฐีกล่าวเช่นนั้น จึงคิดนำหนูตายไปทำประโยชน์ โดยนำหนูตายไปขายให้ยายเพื่อเป็นอาหารแมว ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง จึงได้นำเงินนั้นไปซื้อน้ำอ้อย เพื่อแจกให้กับคนเก็บดอกไม้หลวง พวกคนเก็บดอกไม้ก็มอบดอกไม้เป็นการตอบแทนแก่เขา เขาก็นำดอกไม้เหล่านั้นไปขาย และนำเงินมา มาซื้อน้ำอ้อย แจกคนเก็บดอกไม้อีก เขาทำเช่นนี้จนมีเงินเพิ่มขึ้นมามาก วันหนึ่งลมพัดแรงและฝนตกหนัก จนทำให้ต้นไม้ในสวนหลวงหักล้มระเนระนาด นายอุทยานรู้สึกกังวลเรื่องการขนย้ายต้นไม้ที่หัก ชายหนุ่มจึงเข้าไปขอกิ่งไม้กับนายอุทยาน จากนั้นเขาก็ซื้อน้ำอ้อยไปแจกเด็กเลี้ยงโค แล้วขอให้พวกเด็กเลี้ยงโคขนกิ่งไม้ออกจากอุทยาน แล้วนำกิ่งไม้ไปขายให้ช่างปั้นหม้อ ได้เงินและหม้ออย่างดีมาหลายใบ ชายหนุ่มนำน้ำ ใส่หม้อไปตั้งไว้ใกล้ประตูเมือง พอพวกหาบหญ้าผ่านมาเขาก็ตักน้ำแจก พวกคนหาบหญ้าก็พากันกล่าวขอบใจ ต่อมาชายหนุ่มได้ยินข่าวว่าจะมีพ่อค้านำม้ามาขาย เขาจึงไปขอหญ้าจากคนหาหญ้ามาคนละฟ่อน และกล่าวกับพวกคนหาหญ้าว่า หากตนเองนั้นขายหญ้ายังไม่หมด ก็ขอให้พวกคนหาหญ้าอย่าเพิ่งขายหญ้าของเขา เมื่อพ่อค้ามาถึงก็ไม่สามารถหาซื้อหญ้าที่ไหนได้ จึงไปขอซื้อหญ้าของชายหนุ่มแต่เพียงผู้เดียว ทำให้เขาขายหญ้าได้เงินจำนวนมาก ต่อมาเพื่อนที่เป็นพ่อค้าทางน้ำมาบอกกับชายหนุ่มว่า วันพรุ่งนี้จะมีเรือสินค้ามาเทียบท่า เขาจึงนำเงินไปวางมัดจำสินค้าทั้งหมด และนำสินค้าไปขายต่อ ได้เงินเป็นจำนวนมาก ในเวลาไม่นาน ชายหนุ่มก็มีทรัพย์เป็นจำนวนมาก เขาคิดถึงบุญคุณของเศรษฐี จึงไปหาเศรษฐี และเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้เศรษฐีฟัง ท่านเศรษฐีเห็นความเฉลียวฉลาด วิริยะอุตสาหะ และความกตัญญูของชายหนุ่ม จึงยกลูกสาวให้พร้อมกับมอบสมบัติให้ครอบครอง ชาดกเรื่องต่อไปเรื่องวันนาโรหชาดก หรือหมาจิ้งจอกจอมยุยง ที่ป่าแห่งหนึ่งมีพญาสัตว์สองตัวอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกัน พญาสัตว์ตัวหนึ่งคือราชสีห์ พญาสัตว์อีกตัวหนึ่งคือพญาเสือโคร่ง ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน มักจะออกล่าสัตว์มากินด้วยกันเสมอ ต่อมามีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเข้ามาขออาศัยรับใช้พญาสัตว์ทั้งสอง ด้วยหวังจะกินเศษเนื้อเหลือเดน โดยไม่ต้องลำบากหาด้วยตนเอง ซึ่งพญาสัตว์ทั้งสองก็ได้ยินดีให้อยู่รับใช้ เจ้าหมาจิ้งจอกได้กินเนื้อสัตว์ที่เหลือจากเศษเดนของสัตว์ทั้งสองก็สุขสบาย แต่ด้วยจิตที่คิดไม่ดี มันจึงนึกอยากกินเนื้อของพญาสัตว์ทั้งสองบ้าง ด้วยเห็นว่าเนื้อสารพัดก็เคยกินมาแล้ว เหลือแต่เนื้อราชสีห์กับเนื้อเสือโคร่งเท่านั้น ที่ยังไม่มีโอกาสได้ลิ้มลอง มันนึกว่าเนื้อของพญาสัตว์ทั้งสองคงอร่อยน่าดู วันหนึ่งมันจึงเข้าไปหาราชสีห์และพูดใส่ความว่านายขอรับ นายเสือโคร่งพูดถึงนายว่าสีหน้าลักษณะท่าทางกำลังและความกล้าของเจ้านายไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของนายเสือโคร่งขอรับ พญาราชสีห์ได้ฟังก็กล่าวว่าเจ้าจงไปเสียเถิด ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเสือโคร่งเพื่อนข้าจะพูดอย่างนี้ ครั้นหมาจิ้งจอกได้โอกาสไปปฏิบัติพญาเสือโคร่งก็พูดใส่ร้ายพญาราชสีห์ให้พญาเสือโคร่งฟัง พญาเสือโคร่งจึงนำความดังกล่าว มาเล่าให้ราชสีห์ฟังอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พญาราชสีห์เตือนสติพญาเสือโคร่งว่า คนที่เชื่อผู้อื่นมากกว่ามิตร จะทำให้เสียมิตร เมื่อได้ฟังพญาราชสีห์พูดพญาเสือโคร่งก็กล่าวขอโทษพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ก็ยินดียกโทษให้แก่พญาเสือโคร่ง เจ้าหมาจิ้งจอกจอมยุยงเมื่อเห็นเรื่องผิดแผนเช่นนี้ ก็ไม่อาจอาศัยอยู่กับพญาสัตว์ทั้งสองต่อไปได้ มันเสียหน้าและละอายใจยิ่งนัก จึงหลบเข้าไปในป่า อันนี้เป็นชาดกสองเรื่องนะครับ เรื่องวนาโลหะชาดกกับ เรื่อง เศรษฐีหนูนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วเราไปทำใบงานเรื่องแบบอย่างที่ดีกัน มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันให้นักเรียนทำลงในสมุดแล้วก็ส่งงานทางไลน์นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะตอบได้ว่าคุณธรรม ของ แบบอย่างที่ดีที่เราศึกษามา มีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับ